กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านในป่าใหญ่ที่ชื่อว่าปุ๊กปิ๊กเจ้ากระต่ายได้ชวนลูกแกะกับเต่าน้อยให้มาแข่งขันสร้างบ้านด้วยกันหนูน้อยหมวกแดงเดินผ่านมาได้ยินพอดีจึงเข้าไปหาเจ้ากระต่ายและพูดขึ้นว่าน่าสนุกจังเอาสิเดี๋ยวฉันเป็นกรรมการให้บัดนั้นการแข่งขันจึงเริ่มขึ้นเจ้ากระต่ายรวบรวมกิ่งไม้และใบไม้สำหรับสร้างบ้านลูกแกะใช้ขนมปังและเค้กส่วนเต่าน้อยได้แต่นอนดูอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรขณะที่การแข่งขันกำลังดำเนินอยู่นั้นหนูน้อยหมวกแดงนึกสนุกจึงตะโกนออกไปว่าช่วยด้วยหมาป่ามาแล้วทุกคนแตกตื่นร้องโวยวายจนชาวบ้านต้องออกมาดูแต่ก็ไม่พบหมาป่าตามที่คิดไว้มีแต่หนูน้อยหมวกแดงที่หัวเราะชอบใจจากนั้นได้มีเด็กชายหญิงสองคนผ่านมาเห็นบ้านขนมจึงได้เดินเข้าไปกินบ้านของลูกแกะหนูน้อยหมวกแดงร้องโวยวายแต่ไม่มีใครสนใจสุดท้ายลูกแกะจึงต้องยอมแพ้ไปเด็กน้อยสองคนที่ยังกินไม่อิ่มจึงได้เดินเข้าไปรื้อค้นบ้านกิ่งไม้ทำให้บ้านของเจ้ากระต่ายพังยับเยินเต่าน้อยเห็นดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าลองไปที่บ้านคุณยายดูสิฉันเคยเห็นหนูน้อยหมวกแดงเอาขนมไปให้คุณยายบ่อยๆหนูน้อยหมวกแดงได้ยินดังนั้นจึงมีสีหน้าคิดหนักเพราะที่อยู่ที่บ้านคุณยายมันคือหมาป่าตัวร้ายเต่าน้อยจึงพูดต่อว่าเธอไม่ต้องกลัวหรอกเพราะหมาป่าตัวนั้นโดนคุณยายหลอกว่าถ้ากล้ากินแอปเปิลจะไปพาเด็กจอมตะกละสองคนมาให้หมาป่าหลงกลกินแอปเปิลแล้วก็หลับไปต้องรอเจ้าชายกบมาจุมพิตถึงจะตื่นแต่เต่าน้อยได้จับเจ้าชายกบไปไว้กลางสนามและยังกลับมาไม่ได้เพราะว่ายน้ำไม่เป็นเนื่องจากสมัยตอนยังเป็นเจ้าชายไม่ชอบเรียนวิชาว่ายน้ำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการฟังเรื่องที่ไร้สาระมันจะทำให้เสียเวลาเปล่า